กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเกิดเป็นประเด็นเดือดกันล่าสุดหมาดๆเลยพี่น้อง ในส่วนของทางเพจดังเนาะพี่น้องเนาะทางเพจอีเซียมเนาะได้ออกมาโพสต์แล้วก็ลงภาพลับดังกล่าวเนาะพี่น้อง ในส่วนของที่เป็นภาพของทางพระเอกซันกับสาวปริศนาท่านหนึ่งพี่น้อง บอกว่าเป็นสาวรุ่นพี่ว่าสันว่า แล้วก็เป็นภาพเกี่ยวมือกันในรถเนาะพี่น้องเนาะ แล้วในส่วนของแคปชั่นในส่วนของทางเพจที่ได้ลงไว้ล่าสุดนั้นเนาะพี่น้องทำเอาทาง เอฟ ซี พร้อมใส่ใจกันทันทีบอกว่าเอาบาดนี่เครื่องขุดเริ่มทำงานแล้วว่าสันว่าพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่าจังใดเดี๋ยวเจดวงสิเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง อ่า ในส่วนของทางเพจที่โพสต์นั้นบอกว่า งื้อคนนี้ไหมเนาะที่ครั้งหนึ่งเคยไปขอรถบ้านกับเขา พอเขาไม่เปย์น้องซันก็เลยขอเลิกว่าสันว่า แล้วก็บอกว่าไทยน้องซันชอบสาวรุ่นพี่จริงๆว่าสันว่าพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นกันเนาะพี่น้องบอกว่าทำตัวเป็นแมงเลยนะคุณพี่ว่าสันว่า บางท่านก็บอกว่าแมงดาลีนว่าสันว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าแมงก็เหมาะสมกันดี อยากให้เขาแต่งกันไวๆ รอดูตอนเลิกจะแฉกันขนาดไหนว่าสันว่าพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์เขามาพูดถึงเรื่องนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีในส่วนของทางเพจอีเซียมก็ได้โพสต์แล้วก็พูดถึงเรื่องดังกล่าว แล้วก็พูดในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องทางพระเอกซันไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าคุณพ่อเลี้ยงน้องซันมาดีจริงๆค่ะว่าสันว่า เพจขอชื่นชมจริงๆ คุณพ่อเป็นแบบอย่างที่ดีของน้องซันมากๆว่าสันว่าพี่น้อง ว่าแต่น้องซันได้จากสาวรุ่นพี่คนเก่าไปหลายบาทอยู่นะคะ เห็นว่าคุณพี่เจเปไปหลายแสนเลย วาสนาน้องซันจริงๆว่าสันว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อความโพสต์เนาะพี่น้องเนาะจากของทางเพจที่ได้ลงไว้แบบนี้ เอฟ ซี เขามาแสดงความคิดเห็นกันบักหลายเลยพี่น้องบอกว่าพร้อมใส่ใจปักหมุดรอว่าสันว่า เครื่องขุดทำงานต่อไปได้เลยว่าสันว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าสาวท่านนี้เป็นใครหนอว่าสันว่า ชาวเน็ตถึงกับลั่นคำนี้บอกว่าขาวสะอาดแน่นะ ถ้าเขาขุดเนี่ยอย่าลองนะว่าสันว่า แน่ใจใช่ไหมว่าสู้เขาได้ว่าสันว่าพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง หลายคนหลายท่านก็ใส่ใจนะพี่น้องเนาะว่าหญิงสาวท่านดังกล่าว หญิงสาวปริศนาในภาพนั้นเป็นใครเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นท่านเดียวกันบ่กับก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นหรือว่าเป็นคนละคนกันว่าสันว่า แล้วก็ยังบอกอีกว่าเขายังติดต่อกันไหมว่าสันว่า คือจังคิดยากนำพ่อพ่อแท้นอว่าสันว่า ถ้าเขายังติดต่อกันหรือ ยังไม่ตัดขาดกัน มันก็น่าห่วงอยู่นะว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของจากที่ทางเพจเนาะพี่น้องเนาะได้พูดถึงโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าว แล้วก็มีทางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันในเรื่องดังกล่าวเนาะ ถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ ถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า